ครับผมสวัสดีครับผมครับวันนี้ครับจะพาดูความแตกต่าง Power Mix แล้วก็ Power ที่มี cross กับ Power ที่มี cross ว่ามันแตกต่างกันยังไงครับผมครับพวกนี้ก็ใช้ในงานกลางแจ้งของเราทั้งหมดครับผมครับแล้วแต่เราเลือกใช้งานครับผมครับส่วนมากที่ขายดีในสายเครื่องเสียงบ้านหรือเปิดฟังในบ้านธรรมดาครับนี่ครับผมอยากแนะนำเป็น Power Mix มากกว่าสำหรับใครที่เป็นมือใหม่หัดขับหัดเล่นครับแนะนำเป็นตัวนี้ก่อนเพราะว่าตัวนี้มันง่ายมากในการใช้งานครับเพราะว่าในตัว mix เนี่ยจะมีระบบ power ในตัวครับนี่เราแทบจะไม่ได้เสียบอะไร power เลยครับแค่สายลำโพงเขานี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วครับผมครับแล้วใน mix ของเขาครับนี่ก็ยังมีทุกอย่าง EQ มีครบ Effect มีครบในตัวเลยสำหรับตัวนี้ถือว่าเหมาะสำหรับลูกค้าที่ใช้งานง่ายครับแต่วัตต์มันก็จะแตกต่างกับพวกนี้เยอะพอสมควรเพราะว่าโดยรูปลักษณ์ของเครื่องเห็นไหมครับนี่มีแค่นี้ครับอันนี้เฉพาะ power อย่างเดียวเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้ครับทีนี้ต่อมาครับผมครับใครต้องการเพิ่มความดังมากขึ้นเพิ่มความมาตรฐานมากขึ้นหรือเพิ่มแบบตู้เยอะมากขึ้นก็นำเป็น power ครับตัวนี้ก็เป็น power ที่ผมพัฒนามาที่มี cross ในตัวครับตัวนี้เป็นรุ่น D600 นะครับผมตัวนี้เป็น power class D ครับแหล่งจ่ายเป็นหม้อแปลงสำหรับตัวนี้จุดเด่นของตัวนี้คืออะไรครับมาดูข้างหลังกันครับผมครับนี่มาทีนี้ power รุ่นที่ผมแนะนำครับเป็น power ที่มี cross ในตัวครับตัวนี้ก็เหมาะสำหรับสายบ้านมากครับผมเพราะว่ามันใช้งานง่ายจาก mix เข้า power ใช้งานได้เลยครับทีนี้ข้างหลัง power เรามีอะไรบ้างครับผมครับ เห็นไหมสวิตช์ตัวนี้เป็นตัวบอกว่าให้เขาผ่าน cross หรือเปล่าครับถ้าไม่ผ่าน cross ก็กดมากลางครับก็เป็น power ธรรมดาเลยครับ mix มาเข้าก็ออกความถี่ทั่วไปทีนี้ถ้าเราต้องการใส่ความเป็น cross นะครับทำยังไงครับเห็นไหมครับข้างบนก็จะมีกลางข้างล่างเป็นเบสไหมครับเนี่ยเราสามารถเอาเข้าที่เบสได้เป็นกลางได้เหมือนกันครับทีนี้อันนี้คืออะไรครับอันนี้คือ volume ตัดความถี่ครับจุดตัดก็เหมือนกับ cross เห็นไหมครับนี่เหมือนกับ cross เห็นไหมครับเนี่ยตัวเนี้ยจะเทียบกับตัวนี้เลยนะครับเนี่ยเทียบกับตัวนี้เลยครับสำหรับตัวเนี้ย เราหมุนมาทางนี้เยอะครับเสียงกลางก็จะออก mid low เยอะครับผมครับถ้าหมุนมาทางนี้ครับผมครับเบสเราก็เริ่มแข็งขึ้นแข็งขึ้นประมาณนี้ครับผมครับแล้วก็ตรงนี้ก็ถือว่า เป็นตัวที่ดีมากทำไมผมต้องบอกว่าเหมาะกับสายบ้านครับ นี่ครับแต่ก่อนผมทำเป็น volume หมุนนะครับผมครับ volume หมุนปุ๊บคนมือบอลไปมืออะไรง่ายทีนี้ผมแก้เกมครับโดยทำมันหมุนยากครับผมครับบางทีก็หมุนล็อกไปโรงงานเลยครับเพื่อจะไม่ทำการเปลี่ยนส่งเปลี่ยนสายอะไรครับเดี๋ยวงานเข้าครับผมครับเพราะว่าต้องเข้าใจครับเครื่องเสียงบ้านเนี่ยคือคนที่ชอบในเสียงเพลงคนชอบร้องเพลงจะไม่รู้เรื่องพวกนี้เลยครับผมครับเนี่ยผมก็เลยทำการโม volume ใหม่ครับเพื่อให้จะใช้งานง่ายและมีการมั่วกันได้ประมาณนั้นครับผมตัวนี้ก็เป็นรุ่นที่มี cross ในตัวครับราคาแค่ 7,500 บาทสำหรับตัวนี้ครับผมครับทีนี้ขยับมารุ่นใหญ่อีกหนึ่งรุ่นครับผมครับพวกนี้จะเป็น power bike ครับพวกนี้ครับผมครับทำไมถึงเรียกว่า power bike มันแค่ขยายสัญญาณอย่างเดียวครับไม่ทำอะไรครับคือมีหน้าที่สัญญาณมาดังเลยครับผมทีนี้ความยากเราก็ต้องมี cross เข้ามาอีกหนึ่งตัวเพื่อทำการตัดความถี่ให้มันครับผมครับ cross ตัวเนี้ยก็เป็นตัวแยกสัญญาณความถี่อย่างตัวเนี้ยมี cross ในตัวไม่จำเป็นต้องมีตัวนี้แต่ตัวเนี้ยไม่มี cross ในตัวครับจำเป็นต้องมี cross แยกข้างนอกต่างหากทีนี้ cross มีอะไรบ้างครับเนี่ย cross ก็มีเบสกลางแหลมครับเนี่ยตัวเป็นตัวแยกสัญญาณความถี่ให้เขาครับจาก cross ก็ไปหา power ครับ power ครับก็รับหน้าที่สัญญาณจาก cross cross ให้ฝั่งนี้เป็นเบสนะครับ power ฝั่งเนี้ยก็ดังแค่เบสครับกลางยังไม่ออก cross ต้องการให้ฝั่งนี้เป็นเสียงกลางครับแล้วก็ส่งสัญญาณ cross ไปหามาเลยครับก็รับหน้าที่เสียงกลางครับผมเห็นไหมครับความแตกต่างก็ถือว่า เยอะมากพอสมควรสำหรับ power ที่เราเลือกใช้ครับผมครับมือใหม่ถ้าแบบเอากลางๆเลยครับผมแนะนำตัวนี้ครับแบบกลางๆแบบใจเล็กไม่ใหญ่ประมาณนี้ครับแนะนำตัวนี้ถือว่าจบนะครับเพราะว่าใช้งานได้กำลังวัตต์ที่สูงพอสมควรครับผมครับหรือใครก็มาถึงหมื่นต้นครับเนี่ยชุดพวกนี้จะราคาหมื่นต้นพร้อมตู้ลำโพงพร้อมอะไรอย่างเป็นตัวนี้หมื่นต้นจะมีอุปกรณ์ครบทุกอย่าง EQ Mix Bluetooth ถือว่าครบในตัวทุกอย่างแต่ตัวเนี้ยเราต้องมี mix อีกหนึ่งตัวครับเพื่อต่อข้อ power ออกไปหาลำโพงแต่ตัวนี้ขับลำโพงได้เยอะกว่าอาจจะเป็นเบส2กลาง2ราคาก็อยู่ประมาณ 20,000 กลางๆสำหรับชุดนี้ครับผมครับส่วนชุดฝั่งเนี้ยราคา 30,000 40,000 up มากเลยครับเพราะว่า power มันราคาแพงกว่ากันครับผมครับนี่แหละความแตกต่างแต่ตัวถือว่าต่างมากตัวเล็กวัตต์เล็กก็ขับลำโพงได้เล็กความดังก็เล็กครับผมครับขึ้นมาอีกหนึ่งรุ่นรุ่นนี้ขับลำโพงได้อีกนิดหนึ่งครับใหญ่กว่านั้นนิดหนึ่งความดังก็เพิ่มขึ้นต้องการจบก็ต้องมาตัวนี้ครับสำหรับสายบ้านสายงานครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็น power bike อีกหนึ่งตัวที่ผมแนะนำในการใช้งานครับก็จะประมาณนี้ครับสำหรับการเลือกใช้ power ครับแล้วแต่ใครชอบใครอะไรใครต้องการง่ายๆแบบไม่ต้องยากตัวนี้จะดีที่สุดใครต้องการไปเพิ่มความยากนิดหน่อยตัวนี้ก็ได้วัตต์แรงขึ้นมาใครต้องการออกงานกลางแจ้งแบบซื้อแล้วจบก็นำเป็น power bike รุ่นใหม่วัตต์สูงครับเพื่อรองรับลำโพงได้เยอะมากขึ้นครับผม